ค่ะวันนี้ค่ะมีเคสแบบสุดยอดอีกแล้วนะคะ พี่ค่ะคนหนึ่งนะซื้อไว้ไปทานนะคะ ได้ประมาณสัก 3-4 กล่องนะคะก็ต้อเนื้อของลูกค้าค่ะ มันค่อยๆแบบ หายนะคะ จากตาของลูกค้าโดยที่ลูกค้าค่ะ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ ลูกค้ารู้สึกทึ่งมากๆค่ะ แล้วก็มีคำถามถามซีว่า ซี ทำไมอะนูไวช่วยพี่ได้ในนั้นมีสารสกัดอะไร หรือว่ามีตัวช่วยอะไรหรอทำไมนะคะต้อเนื้อพี่อะที่เคยแบบว่าเหมือนอยู่กับพี่มานานเนี่ยมันหายไปได้พี่อะเก็บเงินนะคะ จะไปผ่าตัดแล้ว แต่นูไวช่วยพี่ได้มันคือแบบความสุดยอดของ resveratrol กับ Cell Matrix ต้านอนุมูลอิสระ เพราะว่าต้อเกิดจากอนุมูลอิสระค่ะ ก็คือพวกสารเร่งแก่นะคะลูกค้านะคะรู้สึกทึ่งกับ NuViv ค่ะ เพียงแค่ไม่กี่กล่องนะคะ ก็สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ สินค้าเรามันต่างจากท้องตลาดทั่วไปจริงๆค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนมั่นใจเลยนะคะว่า NuViv อะค่ะ จะเข้าไปอยู่ในชีวิตเพื่อนๆแล้วทำให้ชีวิตเพื่อนดีขึ้นค่ะ โอเคเอาจ้า